สีแดง สีแดงนี่คืออะไร
จุด
อ่า
หนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะ วันนี้น้องข้าวปุ้นจะมาทำอะไรเนี่ย ฮะ
วิ่ง
อ๋อ น้องข้าวปุ้นจะมา นี่นี่นี่เรียงสีเลยจ้า ให้มาทายสีนะจ้า มันคืออะไร เราไปดูกันเลยนะ แม่จะให้หนูทำอันนี้นะ ถ้าสมมุติว่าแม่ถามว่าสีแดง สีแดงนี่คืออะไร
จุด
อ่า สีเขียวล่ะคะ
ต้องไป
อ่า แล้วสีเหลืองล่ะ <laughs> สีเหลืองคือกำลังจะไฟแดง ใช่ไหม ให้ชะลอ ใช่ไหม ให้หนูตอบแม่แม่ถามหนูอีกครั้งนะ อ่า ถ้า ถ้าหนูตอบ ถ้าหนูตอบได้ทั้งสามอัน แม่จะมีรางวัลให้ นี่คือรางวัลนะคะ นี่ค่ะหัวใจยั่วๆจ้า อ่า เอาเลยนะ เริ่มยัง
ดูแล้ว
อันนี้คือทำเองนะ นี่ อ่า อ่า สีแดง
แดง
หยุดหรือไปคะ
หยุด
ถูกต้องค่ะ เอาไปเลย มงลง โอ้ย ไม่ได้ ไม่ใช่ ต้องตอบให้ครบก่อน อืม สีต่อไปนะคะ คือสีเขียว หยุดหรือไป
หยุดไป
สีเขียว สรุปว่าไปหรือหยุด
ไป
ถูกต้องค่ะ เอาไปเลย สีเขียวถูกต้องค่ะ สีเหลืองล่ะคะ
สีเหลือง
สีเหลืองต้องหยุดหรือต้องไปหรือต้องชะลอคะ
ต้องรอ
อ๋อ ถูกต้องค่ะ ถูกทั้งสามสีเลย เก่งมาก <laughs> อ่า นี่นะคะ ตอบถูกนะคะ รับรางวัลไปเลยค่ะ รูปหัวใจยั่วๆจ้า มงลงจ้า
มัน
มันคือมงลงจ้า นี่ค่ะ ว้าว นี่ค่ะ
ให้ต้องถือ
<laughs> สวยไหมคะ สวยไหม
แต่งรถ
อื ม นี่ อันนี้นะคะคือ
แม่
มันคือ อันนี้คือการขับรถใช่ไหม
ใช่
อ๋อ เวลา เวลาขับรถนี่ไปเจอสี่แยกไฟแดงใช่ไหม
ใช่
อืม ถ้ามันไฟแดงนี่คือแม่ต้อง
หยุด
หยุด อ๋อ เห็นไหมเห็นไหม ถ้าไฟแดงทีไรนะคะ จะบอกให้แม่หยุด แม่เบรก อ่า สีแดง เอาสีเขียวล่ะคะ
ที่รักต้องไป
ต้องไปได้ค่ะ สีเขียวนี่นะคะ เด็กๆค่ะ นี่นะคะ สีเหลืองล่ะคะ ต้องไปหรือต้องหยุดหรือต้องรอคะ
ต้องรอ
อ๋อ ต้องชะลอแล้วนะคะ ชะลอความเร็วนะคะ นี่ถ้าหนูไปสอบใบขับขี่จักรยานเนี่ยผ่านเลยนะเนี่ย เออ
คุณต้องหยุด
ต้องหยุดเหรอ
คุณ คุณต้องหยุด
เหรอ ไหนน้องข้าวปุ้นลองขี่จักรยานมาสิแม่จะ แม่จะยกไฟ แม่จะยกไฟไฟแดงขึ้น อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ สมมุติน้องข้าวปุ้นปั่นมานะ ปั่นมาหาแม่นะ อ่า ปั่นมาถึงปั่นมาเลย ต้องอะไรคะ
ต้องใช้
สีแดงต้องอะไรคะ
ช่าง
ฮะ ต้องหยุดหรือต้องไปคะ
ต้องหยุด
โอเค อ่า ไปอีกค่ะ ถอยไป อ่า นี่นะคะ แม่จะเอาสีนี้นะคะ มาค่ะ ปั่นมาเลย ต้องหยุดหรือต้องไป
ต้องไป
ไปเลย ไปเลยค่ะ ปั่นไปเลย โอ้ นี่นะคะ
ทำอีก
นี่นะคะ สีต่อไปนะคะ นี่นะคะ สีต่อไป สีเหลืองนะทุกคน นี่สีเหลือง อ่า เอาเลย ปั่นมาเลย ต้องหยุดหรือต้องไปหรือต้องชะลอ
ต้องรอ
ต้องชะลอนะคะ อ่า เบรกไฟแดงมาแล้ว หยุด อ่า หยุดนะคะ หยุด อืม โอเค คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ
ไม่เอาเน
หืมี่
ย
เอาอะไร
ไม่เอาสีแดงนี้
นะคะ โอเค เดี๋ยวคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ทุกฝากทุกคนกด
กดติดตามเรานะ บ๊ายบาย กดแชร์เอาจะบ๊ายบาย